ใช่
อันนี้มาจากไหนคะเนี่ย
อันนี้มาจากสุโขทัยมาจากอ่าเมืองเก่าครับ
จากเมืองเก่าเลยใช่ไหมอันนี้คือปั้นเองเลยนี่เนาะรูปผมใช่ไหม
ครับ ปั้นเองใช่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 ผมปั้นเอง
<laughs> ผมปั้นเองกับมือเลยใช่ไหม
ใช่ แต่ผมก็จะทำให้แตกแยกจากสังคมโลกไปนะครับ ว่าผมก็เล่นแนว modern ไปเลย เพราะว่า
อ๋อ
ถ้าเล่นตามเขาก็อย่างว่าแหละครับ มันก็เหมือนรัดตามตูดเขาใช่
ตลาดเนาะ <laughs>
ก็เลยต้องฉีกแนวฉีกแนวงานไปเลยครับ
สวยดีค่ะ
แต่ก็โอเคก็ได้ผลตอบรับที่ดี
เนาะ น่ารักดี
อันนี้ผมก็จะเป็นงานที่ขึ้นเองทั้งหมด แล้วก็เป็นเครื่องขี้เถ้าไม้ ใช้อ่าขี้เถ้าไม้มะขามขี้เถ้าไม้ตะโกไม้อะไรพวกพวกนี้ครับ มาเผาเป็นขี้เถ้าแล้วเราก็ตีเป็นเคลือบอีกทีหนึ่งงานผมก็จะเป็นเอฟเฟกต์อย่างนี้เลยครับ คือเราไม่ไม่ใส่ใส่สารพวกเคมีแบบมีผลอันตรายต่อร่างกายผมจะไม่มีครับ
อ๋อนี่ใช้ได้จริงใช่ไหมคะ
ใช้ได้เลยหมดเลยครับ
อันนี้หมายถึงว่าอันนี้จริงๆแล้วเป็นอะไรคะ อันนี้
เออเป็นตัว drip ครับ drip กาแฟก็จะมีตัว
อ๋อ ดริปกาแฟเพราะมันมีรูอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าใช่มีฟิลเตอร์ใส่เข้าไปแล้วก็ใส่กาแฟ ก็จะนี่นะครับ งานก็จะประมาณอยู่ประมาณว่าให้เราฉีกแนวไปเนี่ยครับมีนามบัตรสามารถนั่นได้
โคมไฟน่ารัก เออ หม้อแกงอะไรคะ
ข้าวแกงเผือกน้องสาวทำบุ๋มอะบุ๋มร้านเมธข้าวมันไก่อะ
ลงยาเหรอคะ เป่านานไหมคะเนี่ยกว่าจะเสร็จแต่ละรอบ
นานค่ะ
ถึงสิบนาทีไหมคะ
ไม่ถึง
อ๋อ อันนี้ขั้นตอนการลงแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้
กี่รอบคะเนี่ย
อ่า ถ้ายายังไม่เต็มก็สามารถลงได้ค่ะ แต่ถ้ายาเต็มแล้วก็ไม่ต้องเพิ่มค่ะ อันนี้ยายังเหลืออีกหน่อยๆค่ะ แล้วก็ลงแล้วก็เป่าค่ะ
อ๋อ ลงแล้วก็เป่า
ใช่ค่ะ ถ้าเป่านานเกินไปยาจะเสียค่ะ
เหรอคะ เออ นานไหมกว่ายาจะหลุดออกมา
โอ้นานเลยค่ะ เพราะว่าการลงยามีสองแบบนะคะ เป็นการลงยาร้อนกับลงยาเย็นค่ะ ถ้าลงยาเย็นอาจจะหลุดง่ายค่ะ แต่ถ้าลงยาร้อนเหมือนของสุโขทัยจะนานเลยค่ะกว่าจะหลุด
ค่ะ
แล้วถ้าสมมติว่าหลุดแล้วสามารถเอามาแก้ยาได้ค่ะ
อ๋อ เอามาเพิ่มสีได้ทีนึง ใช้ใบอะไรคะเรา
เป็นอันนี้เป็นถ้าพูดถึงใบไม้มันใช้ได้ทุกอย่างแต่เป็นที่ผมเก็บมานี่เป็นไม้ใบไม้จากเขาหลวง
จากเขาหลวง
มันมีความคงทน
โตนี่ใบควง
ใบอะไรก็ได้เหรอ
อันนี้ ใบเซนเซล อันนี้ใบหอกพระนารายณ์อันนี้ใบตับเต่า อันนี้ใบปอแป้
อันนี้เป็นอีกหนึ่งกิจกรรม ดี ไอ วาย ที่ให้นักท่องเที่ยวได้ได้ทดลองทำแล้วก็ไปเล่นได้
อื
ถ้าเกิดว่าไปเที่ยวที่
มเล็กๆน้อยๆขึ้นไม่
ที่ตำบลเราเนี่ยครับ
อืม
ขึ้นก็อีกเรื่องหนึ่ง
ขึ้นครับ
ขึ้นเหรอ
ขึ้นขึ้นได้
โอ้ยอยากไปอ่ะ
ขึ้นเล่นได้
ตะโนดเหรอ
ที่นี่มีอะไรนะคีรีมาศ
ที่ นาเชิงคีรีครับ เขาหลวงอะครับผมทางขึ้นเขาหลวง
โอ้โห
หลวงเลย
เดี๋ยวขึ้นถึงเขาหลวงไหม
แต่ไม่ได้ ไม่ได้อันนี้เป็นจุดชมวิวที่เรามองไปจุดเนี้ยคือเขา
ตำบลนาเชิง
อ่า
เขาหลวงครับเรามองจากเขาเชิงไปคือจุดนี้ครับ
ใช่ใช่ อื ม
เชิงคีรีมันมีที่นี่ก็อีกเชิงหนึ่งไง
ตรงนี้ไม่ใช่นาเชิงคีรี
อันนี้นาอันนี้นาเชิงคีรี
ครับคนละเชิงครับผม
อ๋อคนละเชิง
ของเราเป็นวัดเชิงคีรี
ครับ อันนี้จะอยู่คีรีมาศเราจะเอาผลิตภัณฑ์ตาลมาด้วย แต่ทีนี้มันหมดช่วงฤดูแล้ว แล้วก็ออกขายไม่ทันด้วย เขาขึ้นเขาหลวงไม่ได้ ก็ลองมาขึ้นเขาเชิงดู
อืมเขาก็มีขึ้นเขาเชิงเหมือนกัน
ซึ่ง ครับมีมีขึ้นเขาเชิง
ทรมานน้อยกว่าหน่อยนึง
เราประมาณสักแบบมือนึงของเราเนี่ย
ทรมานน้อยกว่าเยอะครับ
ค่ะ
มาตรงนี้เอามาทรงเดียวของเรา
เนาะ
ขึ้นแค่ยี่สิบนาทีถึงเลยครับ
ก็ไปวิ่งเลยเนาะ
อ๋อ
ต่อเชือกวิ่ง
เหรอแต่ก็ต้องเดิน
ครับ ลองไปเดินเที่ยวดูครับ
ถ้าไปเดินเที่ยวดู
ดูคนขายทองม้วน โอ้
คุณยายขายมากี่ปีแล้วคะคุณยาย ยะ
นานแล้ว
นะ
นานแล้ว
ขายมากี่ปีแล้วจำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้แล้วแปดสิบแล้วตอนนี้
จำ โอ
โอ้ยไม่ต้องใช้อะไรแซะแล้วเนาะ
้ อืมเอามืองี้เลยเหรอยาย
มาขายของหรือไปเที่ยว
มาเที่ยวมา
ไม่รู้มาหรือเปล่า
เขาเรียกดอกอะไรนะ
กันนิกา
อันนี้กาเอาก้านมันไป
โอ้ยหอมอะ
เอาสีมันไงเอาสีมันใส่ไง
อ่าว่ามันไอ
หอมมากเลยอะเอามาใส่อะไรคะพี่
เอาสีมันมาทำขนมมันจะได้สีเหลือง
เอาเหรอ
อันนี้กาจะได้สีเหลืองก้านสีส้มเนี่ยแต่จะได้สีเหลือง
ดูเฉพาะก้านนะอย่างงาม
อ๋อไหนไหนขอถ่ายรูป
อันนี้ก็จะไปตากแดดไงเอาไว้ใช้เวลาที่ว่าหน้ามันวายแล้วอะ
อ๋อพี่ก็ไปแกะตากก่อนตากให้แห้งเลยเหรอ
ตากให้แห้งเลยแต่ถ้าเกิดเราตากทั้งขาวๆอย่างเงี้ยมันจะลาง่ายก็เลยต้องเอาขาวๆมันออก
อืม จ้ะ
แต่แต่ไอ้ตรงหอมมันหอม
แต่หอมเนาะ
ดอกมันดอกมันอันนั้นก้านดอก
ดอกมันหอม
หอมตรงขาวๆแต่ไอ้ตรงเนี้ยสีเอาขนมสีอะไรก็ได้ที่เป็นที่เป็นสีเหลืองต้มอะไรพวกเนี้ยถั่วแปบก็
สีแป๊ก
อ๋อ
ใช้สีพวกนี้แหละ
ใหญ่มากอะเนาะลูกชิ้นบ้านเนี้ยเนาะ
ๆจ้าตอนนี้ชมก่อนเดี๋ยวขากลับก็เก็บ
จ้าจ้าจ้า ในชุมชนเนี้ยเหรอคะอ๋อ
จ้ะ
โอ้สวยจังเลยอะค่ะ
ข้างมันจะต้องหลายสีมันต้องมีห้าสี
ห้าสีในอันเดียวเนี่ยเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อหนึ่งสองสามสี่
ทำได้นะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะขอบคุณมากเลย
ยังร้อนๆอยู่เลยเนี่ย ปั้นไม่ทันขายแล้ว
ป้อนไม่ทัน
อืม
แดงอังกฤษ จะบานกลางคืนครับอาจารย์
อ้าวว้าว
กลางวันไม่บานแต่ว่าจะบานจนถึงแค่สิบโมงสิบเอ็ดโมงก็จะหมดครับ
นั่น
นอกนั้นจะบานกลางวัน อันนี้บานกลางวัน แต่อันนี้บานทั้งกลางวันทั้งกลางคืน